สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ วันนี้พามา พักผ่อนแบบชิลๆสบายๆนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวที่พัทยานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ ต้องมานะครับผม ก็คือร้าน Tree Mermaid นะครับ อยู่บนเขาพระตำหนักนะครับ อยู่ในซอยเกษตรศิลป์ซอย 11 นะครับผม บรรยากาศถ้าใครชอบบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ตอนที่ผมมานี่แดดร้อนนะครับ ถ้าช่วงไหนที่ไม่มีแดดคือ ช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศดีดีมากๆครับ อยากให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็จะยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีมาเรื่อยๆนะ บรรยากาศเป็นค่อนข้างที่จะเป็นสีสันนะครับ เป็น colorful
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มาเที่ยวพัทยานะครับ แล้วก็ กำลังมองหาคาเฟ่สวยๆ ชิลๆ ชิคๆ เก๋ๆ เพื่อถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็เช็คอินเก๋ๆ นะครับ ผมก็แนะนำที่ Tree Mermaid อีกที่หนึ่งเป็นตัวเลือกด้วยนะครับผม อันนี้อยู่บนเขาพระตำหนักนะครับ เขาสทร5หรือว่าเรียกง่ายๆ คือเขาพระตำหนักนะครับ อยู่ในซอยเกษตรศิลป์11 นะครับ ซอยเกษตรศิลป์11 นะครับผม หรือถ้าใคร มาไม่ถูกนะครับ ก็คือสามารถ หาข้อมูลได้ทางเพจของเขานะครับ เพจของทีม Mermaid จะมีอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมบอกได้เลยว่ามาที่นี่บรรยากาศไม่ผิดหวังจริงๆครับผม ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าเป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆไปหาค่ำๆแล้วบรรยากาศจะดีมากนะครับ รอดูพระอาทิตย์ตกดินหรือว่ามาช่วงเช้านะครับ ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง แต่ถ้ามาช่วงกลางวันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องได้นั่งอยู่ใต้ เขาเรียกว่าอยู่ในห้องนะครับผมออกมาข้างนอกค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าส่วนมากข้างนอกจะเป็น Open Air แล้วก็ไม่มีร่มนะครับแดดจะค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มาเที่ยวพัทยานะครับ มองหาคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆ Tree Mermaid ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ ที่ Three Mermaid นะครับจะเน้นเป็นสีสันที่เป็นแบบสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ สีเขียวก็เป็นสไตล์ colorful นะครับให้ดูแบบ ฟูๆหน่อย แล้วก็มี ลานด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นโต๊ะโซนด้านหน้านะ แล้วก็มีตะข่ายที่เราสามารถไปนั่งถ่ายรูปได้นะครับ และอีกจุดหนึ่งสำหรับการถ่ายรูปนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ตรงนี้ก็เป็นสีสันที่สวยงามมากครับ ผมสามารถยืนถ่ายตรงนี้นะครับ ให้แล้วก็วิวข้างหลังนะครับ ผมก็จะเป็นวิวทะเล แล้วก็วิวเกาะล้านนะครับ สีสันสดใสสวยงามสไตล์ Three Mermaid นะครับผมแล้วก็ ที่นั่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านบนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่นั่งรังนกนะครับ แต่ว่าที่นั่งรังนกนะครับ ถ้าเกิดในช่วงที่ไม่มีแดดก็ค่อนข้างที่จะเต็มเร็วนะครับ เพราะว่าเป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นดาวเด่นมากสำหรับที่นั่งแบบนี้นะครับผม แต่ว่าที่นั่งก็มีหลายหลายรูปแบบหลายสไตล์ให้ ลูกค้าได้เลือกเหมือนกันนะครับ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลย และจุดนี้ถ้าใครมาที่ Three Mermaid แห่งนี้ไม่ได้ถ่ายรูปกับคุณนางเงือกสาวสวยคนนี้แสดงว่าคุณมาไม่ถึง Three Mermaid นะครับ คนก็จะยืนเรียงคิวกันมากนะ ถ้ามาในช่วงวันหยุดยาวนี่คิวยาวมากๆเลยครับ คนนี้ผมนึกว่าพี่เคที่แอนจอสแต่ว่าเขาไม่ได้พาเซบาสเตียนมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
Sorry ass DJ.